พี่พุทธอภิวันอะที่เขาเอามาทำลงใน ช่องบ้านแดงอะ หมายถึงอะไรนะพี่อูจะซื้อใช่ไหมหรือว่าซื้อไปแล้วหรืออะไรนะ ซื้อแล้วลืมโอน จำเลขได้ไหมคะ ทำไมหนูไม่คุ้นเลยอะว่างวดนี้ ต้องลองถามพี่วีไหม เพราะว่าถ้าสมมติว่า ซื้อแล้วก็ ให้แคปให้อะไรวันนั้นไปแล้วอะน่าจะมีเขียนชื่อไว้อยู่ ลองถามพี่วีซื้อแล้วลืม25อ๋อ ต้องถามเดี๋ยวลองถามพี่วิเดี๋ยวหนูดูก่อนดูในไลน์ก่อนนะว่ามี พี่อุไหม ถ้าไม่งั้นอาจจะตกหล่นค่ะเดี๋ยวหนูดูให้ แป๊บหนึ่ง มีไหม พี่เขาถามว่าหนูจะขายวันไหนไหมคะอ๋อ จริงๆตอนนี้ก็ขายได้ค่ะเอาเหรอคะเอาก็เอาได้25ใช่ไหม ไม่มีนะคะใช่ไม่มี เมื่อกี้หนูก็เปิดดูอยู่ไม่เห็นชื่อเลยอะ แม่ค้าพร้อมตลอดใช่คือเดี๋ยวนี้หนูไม่อยากมานั่งแม็กใส่แผงแล้วไงเพราะเวลาแม็กแล้วมันแกะยากอะจริงๆมันต้องแม็ก แบบทีละอันอะเรียงกันแต่หนูไม่รู้ว่าแม็กยังไง ที่ผ่านมาก็แม็กหลายๆใบแล้วก็แม็กเงี้ย ถ้าใครจะเอาก็บอกได้นะคะ แต่มีความรู้สึกว่าเหมือนงวดนี้จะถูกเลย17ค่ะรับค่ะ มัมพูดจริงปะเนี่ย อ้าวแม่ค้า ลุก <laughs> แม่ค้าลุกเลยแม่ค้า ลุกแล้ว <laughs>
สงสัยนะ
คลิปเขา มุมซ้ายล่าง เงินลอยในอากาศ <laughs> โอ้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  อืม เอ้ยเอาอันนี้เอาอันนู้น แม่เปิดแม่ค้าเปิดไฟไว้ <laughs> อย่างไว
นะครับพร้อม
หรือว่าที่แม่นั่งดูน้องภูไลฟ์อยู่ตลอดเนี่ยเพราะแม่หาจังหวะอยู่ใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวน้องภูขอหาเองอันนี้น้องภู ทำเป็น หนูทำเป็นค่ะคุณย่า คุณย่าค่ะหนูทำเป็นค่ะหนูอยากทำค่ะอลิสไง งงมากนอนกัน3ตัวเหรอคะ หนูหาไม่เจอแล้วค่ะคุณย่าหนูทำไม่เป็นแล้วค่ะ อืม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  นี่ค่ะ คุณมัม คุณมัมค่ะ มัมหิมมีอีกไหมเหรอคะ มีอีกไหม เนี่ยสองใบเหรอ เลขเดียวกันมันเป็นชุดอะเอาบอ เอาบอจ้า เอาบอจ้า เอา มานุเอาครับ มันจะเอาเยอะขนาดไหน เดี๋ยวหากันนะ เอาอีกไหม จริงๆมันคือชุดสองชุดนั่นแหละเอาหรือว่าอันนี้ก็มี เลขเหมือนกัน คือสองชุดนั่นแหละแต่หนูแยก ปึ้ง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  เอาสองใบด้วยค่ะอันนี้ค่ะ เหมือนกันเท่ากับสองชุดนี่แหละ เล็บสวยเฮียเจี๊ยบทำไหมล่ะสวยนะ เฮียเจี๊ยบทำเหมือนกันกับหนูไหมเขาเรียกว่าเล็บคู่เอาไหม ถ้าเฮียเจี๊ยบทำสีนี้ด้วยหนูก็ทำสีนี้ด้วยอย่างเงี้ย ทำเล็บแบบคู่กันอันนี้ของมัมหีมค่ะคุณแม่ มัมหีมเอาใช่ไหม เดี๋ยวรอบหน้าเอาสีแดงดีกว่าใช่
อันนี้ของโรลี่ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ของคุณโรลี่ติดต่อได้ไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ ของคุณโรลี่ เก็บไว้ก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าไม่เห็นอ่ะ
นี่ นี่ของมัน
หืม
นี่ของพวกของมันหมด